สวัสดีครับ ทุกคนที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ ชีวิตมาถึงจุดนี้กันได้ยังไงคะ อะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกคนเลือกเส้นทางชีวิตนี้ที่กำลังเดินกันอยู่ ย้อนกลับไปตอนที่ยานิวเป็นเด็กนะยานิวก็เติบโตมาจากครอบครัวธรรมดาเหมือนกับทุกๆคนนะ แต่ว่า ด้วย เหตุผลบางประการเนาะทำให้ยานิวได้มีโอกาสไปสัมผัสสังคมที่หลากหลายตั้งแต่เด็กๆนะ เราได้มีโอกาสไปเห็นโรงพยาบาลชุมชนไกลโพ้นเห็นปัญหาต่างๆของที่นั่นนะมาจนถึงเห็นโรงเรียนแพทย์ที่มีพร้อมทุกๆอย่างนะ ด้วยประสบการณ์ชีวิตแบบนั้นก็เป็นที่มาของเส้นทางชีวิตของยานิวในทุกวันนี้นะ ตั้งแต่เด็กเราก็มีความฝันว่ายานิวอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยคนได้เยอะๆอยากจะแก้ไขหลายๆปัญหาที่เราเคยเห็นมา ในตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราจะทำได้ยังไงบ้างเนาะแต่ว่าเราก็มีความมั่นใจมากๆว่าเราจะทำได้แน่นอน นั่นก็เป็นเหตุผลนะที่ยานิวตัดสินใจสอบเข้าคณะแพทย์มาเนาะแล้วก็ได้มาเรียนที่นี่ แต่ว่าชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายแค่นั้นเนาะ พอเข้ามาที่ศิริราชแล้วนะจุดเปลี่ยนของเด็กที่มีความฝันแล้วก็มีความมั่นใจว่าตัวเองจะทำได้มันก็มาถึง เรื่องไม่ได้ น่าเซอร์ไพรส์อะไรมากเป็นการปรับตัวครั้งแรกในชีวิตนะของเด็กอายุ สิบแปด สิบเก้า ที่เข้ามาเรียนแพทย์เข้ามาเจอเนื้อหาที่มันเยอะแล้วก็ท้าทายนะ ตอนนั้นยานิวก็ ปรับตัวมากนะแล้วก็ แทบจะ ไปไม่รอดเลยนะชีวิตตอนนั้นเปลี่ยนไปจากที่เคยอยู่มามากๆไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองไม่ได้เล่นกีฬาแบบที่เคยเล่นไม่ได้อยู่กับครอบครัวไม่ได้อยู่กับเพื่อนไม่ได้ใช้ชีวิตด้านไหนๆเลยนะ ทุกๆวันก็คืออ่านหนังสืออย่างเดียวแล้วก็ ความฝันที่เราเคยฝันมาเหตุผลที่เราเข้ามาที่นี่ลืมทิ้งไว้ไกลจากตัวมากลืมไปหมดว่าเราเข้ามาอยู่ที่คณะแพทย์ทำไมเนาะ ว่าแค่ จะอ่านของที่จะสอบ รอบถัดไปเนี่ยก็จะไม่รอดอยู่แล้ว พอเวลามันผ่านไปสักพักหนึ่งเนาะยานิวก็มาคิดกับตัวเองแล้วก็ตกตะกอนดูว่า อะไรที่มันเปลี่ยนไปนะระหว่างเด็กมัธยมคนนั้นที่อยากจะช่วยคนอยากจะเป็นหมอนะสู่นักศึกษาแพทย์ในวันนี้ที่กำลังจะได้เป็นหมอ ทำไมความรู้สึกมันต่างกันมากอย่างกับว่าเป็นคนละคนกันเลยนะ อะไรที่มันเปลี่ยนไปนะอาชีพหมอเปลี่ยนไปไหม แน่นอนว่าไม่เนาะอาชีพหมอก็ยังเป็นอาชีพที่ดีเหมือนเดิมใช่ไหมเป็นอาชีพที่ได้ช่วยคนแบบที่ยานิวเคยฝันไว้นี่ แล้วอะไรล่ะที่มันเปลี่ยนไป สิ่งที่มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆก็คือ well-being ในตัวยานิวที่หายไปเนาะกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะความฝันอะไรสักอย่างหนึ่งนับตั้งแต่วันที่เราฝันมันขึ้นมาจนถึงวันที่เราทำได้จริงๆเนี่ยต้องผ่านการเดินทางที่ยาวนานอะวันนี้ก็ยานิวก็เลยอยากจะพาทุกคนนะไปทำความรู้จักกับ well-being เนาะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเดินทางอย่างยาวนานไปกับมันจนถึงความฝันของตัวเองได้นะ well-being แปลเป็น Thai ว่าสุขภาวะนะแปลออกมาแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำให้เข้าใจความหมายมากขึ้นสักเท่าไหร่เนาะ well-being เนี่ยประกอบไปด้วยสามด้าน mental health คือหัวใจเราเป็นยังไงเรามีความสุขไหม spiritual health คือตัวตนของเราคืออะไรจิตวิญญาณเรามีชีวิตอยู่ไว้เพื่ออะไรและ physical health ก็คือสุขภาพร่างกายภายนอกของเรานะเรามาเริ่มกันที่ด้าน mental health ก่อน mental health หรือว่าความสุขในใจคนนะความสุขที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์คืออะไรคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ก็ต้องเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกใช่ไหมซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีคำตอบแล้วเนาะจากงานวิจัยที่ยาวนานที่สุดของ Harvard University นะเขาศึกษาทั้งชีวิตมนุษย์ของคนคนหนึ่งเลยแล้วก็บอกว่าความสุขที่แท้จริงแล้วของชีวิตมนุษย์เนี่ยคือการที่มนุษย์มี good relationships หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีคืออะไรเนาะความสัมพันธ์ที่ดีก็คือความสัมพันธ์ที่เรามอบ unconditional love หรือว่าความรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้กันเสมอนะย้อนกลับไปตอนที่ยานิวยังเรียนอยู่ชั้นพรีคลินิกก็คือตอนประมาณปีสองปีสามนะยานิวก็ใช้ชีวิตในเทอมเทอมหนึ่งแบบสะบักสะบอมก็คืออ่านหนังสือสอบหนักมากดีบ้างแย่บ้างอะไรเงี้ยนะจนถึงวันปิดเทอมเราก็ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆดีใจที่จะได้เป็นวันพักผ่อนของเราแหละตอนนั้นก็ยืนอยู่ริมทะเลนะทุกอย่างมันเกือบจะดีเกือบจะได้เป็นวันที่ดีแล้วนะอยู่ดีๆก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งดังเข้ามาสวัสดีครับพี่เจ้าหน้าที่การศึกษานะครับอาจารย์แจ้งว่าน้องสอบไม่ผ่านวิชาหนึ่งนะครับน้องต้องกลับไปสอบใหม่ตอนนั้นนี่ mental breakdown ของแท้เลยนะคือมันไม่ใช่เพราะว่าสอบตกไม่ใช่เพราะว่าต้องไปสอบใหม่เนาะแต่ว่า เราพยายามทุกอย่างแล้วจริงๆนะทุ่มเทเพื่ออะไรสักอย่างมากๆแล้วสุดท้ายทำไมผลมันถึงออกมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยตอนนั้นรู้สึกหลงทางมากๆไม่เข้าใจว่าเรามาทำอะไรที่นี่ที่นี่มันใช่ที่ของเราไหมเนี่ยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครเคยแบบมีสถานการณ์ที่มันบีบคั้นมากๆแล้วรู้สึกว่าบางอย่างมันกำลังจะแบบเป็นฟางเส้นสุดท้ายของชีวิตเราแล้วจริงๆตอนนั้นยานิวรู้สึกแบบนั้นเลยนะ ก็ ยืนอึ้งอยู่ประมาณสิบวินาทีเนาะก็ กดโทรศัพท์ โทรหาความสัมพันธ์ที่ดีนะของยานิวก็คือหม่าม้านะ โทรไปแล้วก็เนี่ยแหละเล่าเรื่องให้ฟังนะว่าเราสอบตกอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าคุณเป็นคนที่รับโทรศัพท์สายนั้นจากเด็กคนนั้นอ่ะ คุณจะตอบรับเขาว่าอะไร หม่าม้ายานิวบอกว่าอะไรรู้ไหม หม่าม้ายานิวบอกว่า น้องนิว น้องนิวรู้ไหม ไม่ว่าน้องนิวจะต้องสอบไปกี่ครั้ง จะเรียนได้เกรดอะไร เรียนคณะอะไร หม่าม้าก็รักน้องนิวมากที่สุด ซึ่งเป็นคำตอบที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการสอบเลยใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ยเรารู้เลยว่าถ้าถ้ายานิวพูดกับหม่าม้าไปว่า ยานิวไม่ไหวแล้วยานิวขอพอแล้วดีกว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเราเลยอะไรเงี้ยหม่าม้าก็จะต้องบอกว่าไม่เป็นไร หม่าม้าแค่อยากให้น้องนิวมีความสุขแค่นั้นนะแต่ว่าคำพูดแบบนั้นของหม่าม้ามันทำให้เกิดสถานการณ์แบบตรงกันข้ามเลย ระหว่างที่ยานิวร้องไห้ออกมาแล้วก็ปล่อยโฮนะมันมีภาพ flashback ของความสัมพันธ์ดีๆที่มันรายล้อมตัวเราอยู่นะยานิวมีเพื่อนสนิทต่างคณะนะที่จะ คอยเป็นห่วงยานิวอยู่ตลอดนะโดยที่เพื่อนไม่ได้เข้าใจหรอกว่าเราเรียนอะไรอยู่เรียนแบบไหนเจอข้อสอบยากแบบนั้นแบบนี้แล้วมันก็ไม่ได้สำคัญสำหรับเพื่อนด้วยเพราะว่าสิ่งเดียวที่สำคัญก็คือ ยานิวรู้สึกแบบไหนรู้สึกยังไงต้องการอะไรแล้วเพื่อนก็จะอยู่ตรงนั้น คอย support เราเสมอ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆนะ จากงานวิจัยเขาบอกว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราควรจะมีใครสักคนหนึ่งที่เรารู้ว่าเขาจะอยู่ตรงนั้นเพื่อเราเสมอ ไม่ว่าชีวิตเราจะอยู่ในจุดจุดไหนก็ตามนะ เมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีแบบนั้นมันจะทำให้ mental health ของเราแข็งแรงเนาะ แล้วก็ทำให้เราได้เจอกับความสุข ที่แท้จริงได้ ยานิวก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะมีความสัมพันธ์ดีๆแบบนั้นอยู่ในชีวิตนะครับ ด้านต่อไป Spiritual Health หรือว่าตัวตนจิตวิญญาณของเราเนาะ ด้านนี้เรียกได้ว่าเป็นด้านที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คนมี well-being ได้ แต่ว่า เหมือนจะเป็นด้านที่มีได้ยากมากที่สุดเช่นเดียวกันนะ ยิ่งใน โลกยุคปัจจุบันยุคดิจิทัลแบบนี้นะ โลกยุคดิจิทัลเนี่ยมันเหมือนกับเป็นดาบสองคม ในแง่หนึ่งมันเปิดโลกให้เรา มันพาเราไปเจอสิ่งต่างๆมากมาย เราอาจจะไปเจอตัวตน ไปเจอสิ่งที่เราชอบในนั้นเลยก็ได้นะ แต่ว่าในทางกลับกันนะ การที่เราเข้าถึงข้อมูลของคนอื่นมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เราไปเอาความฝันของใครก็ไม่รู้มาเป็นความฝันของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ บางคนไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรกับชีวิตอยู่นะ เรียนในสิ่งที่เขาว่ากันว่าดี ทำอาชีพที่มัน มันน่าจะดีแหละอะไรเงี้ย ไปไปเที่ยวที่นั่นที่ กำลังแบบติดเทรนด์ไปกินอันนี้อะไรเงี้ย ไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่ ซึ่ง ถ้าเรายังเป็นเด็กอยู่เนาะ ถ้าเรายังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านโลกมามากมาย มันก็ไม่แปลกที่เราอาจจะยังไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วชีวิตเราต้องการอะไรนะ แต่ว่าในทางกลับกันนะ ทุกๆท่านที่นั่งอยู่ที่นี้ก็คงจะมี คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็น ใครสักคนที่มีเด็กมีลูกที่คุณรักมากๆ แล้วก็อยากจะให้เขาเติบโตมาอย่างดี เข้าใจชีวิตตัวเองอะ ยานิวก็มีเหมือนกันนะ ยานิวมีน้องชายสองคน ที่ยานิวรักมากที่สุดนะ แล้วก็อยากจะให้น้องชายเนี่ยเติบโตมาอย่างดี สิ่งที่ยานิวกลัวมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม ยานิวกลัวว่าน้องชายเราเนี่ยจะมาเป็นมาเป็นหมอเหมือนกับเรา เป็นเพราะว่าหมอเป็นอาชีพที่ดีไม่ดีหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะ ตรงกันข้ามเลย เป็นเพราะว่า แพทย์เนี่ยเป็นอาชีพที่ดีมากๆ เป็นอาชีพที่สังคมบอกว่ามันดีมากๆนะซะจนยานิวกลัวว่า น้องเนี่ย จะยึดตามค่านิยมนั้น แล้วก็เผลอเอาความฝันของยานิวอะไปเป็นความฝันของน้องโดยที่น้องไม่รู้ตัวก็ได้นะ ยานิวก็จะคุยกับน้องชายคนโตของยานิวตลอดก่อนที่น้องจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะว่าอยากจะเรียนอะไร อยากจะทำอะไรกับชีวิตนะ เลือกเอาที่ ใจเราอยากจะเรียนจริงๆนะ สุดท้ายน้องชายยานิวก็มาเรียนแพทย์นี่แหละ แต่ว่ายานิวก็ภูมิใจที่จะได้บอกว่าน้องชายคนโตของเราเนี่ย เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตนะ แล้วเขาก็พยายามในแบบของเขาอะเพื่อที่จะไปยืนในจุดที่เขาหวังได้ น้องชายคนที่สองก็เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่เนาะ อายุแบบสิบหก สิบเจ็ด ก็มี spiritual แบบเด็กๆ ตอนนี้อยากเป็นนักเพาะกาย ยกเวททุกวัน เอาไก่มาชั่งกินข้าวส่วนกี่ส่วนทุกมื้อ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าอ่ะแล้วเราจะเจอสปิริตนั้นในตัวเราได้ยังไงเนาะ Spiritual Health Spirit มันคือจิตวิญญาณใช่ไหมมันคือตัวตน ตัวตนของเรามันก็อยู่ในตัวเรานะ มันไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลแต่ว่าเราต้องให้ความสำคัญกับการพยายามทำความรู้จักตัวเองพูดคุยกับตัวเองลองใช้ชีวิตลองตัดสินใจ แล้วเราก็จะเจอตัวเรา ยานิวมีเพื่อนอยู่คนนึงยานิวเคยคุยกับเพื่อนแล้วก็เล่าความฝันของยานิวให้ฟังว่าเออเราอยากจะช่วยคนนั่นนู่นนี่แล้วก็ถามเพื่อนว่าแล้วยูล่ะอยากจะทำอะไรกับชีวิต เพื่อนบอกว่าไม่ได้อยากจะทำอะไรนะอยากจะเรียนจบทำงานแล้วก็ซื้อบ้านที่ต่างจังหวัดไกลๆขอแบบรถไม่ติด เลี้ยงหมาโกลเด้นสองตัว แล้วก็ทำงานเหนื่อยๆกลับบ้านนะอยากฝึกให้หมาวิ่งเข้ามากอด นี่มันช่างเป็นแบบ มันเป็นสปิริตที่บริสุทธิ์มากๆอ่ะคือมันสวยงามในแบบของมันใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มีอาชีพไหนดีกว่าอาชีพไหนเนาะไม่มีชีวิตแบบไหนดีกว่าชีวิตแบบไหนไม่มีความฝันของใครดีกว่ากันนะมีแต่ความฝันที่เราใฝ่ฝันมาจากหัวใจของเราจริงๆกับความฝันที่เราไปหยิบเอาของคนอื่นมาฝันโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ ยานีหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆคนก็จะเจอกับตัวตนนั้นความฝันนั้นในตัวเอง ตอนนี้เรามีสองอย่างแล้วนะเรามีความสุขและ mental health เราดีเรารู้ละ spiritual health ตัวตนของเราคืออะไรชีวิตเราต้องการอะไรนะ สุดท้ายก็คือ physical health หรือว่าสุขภาพร่างกายภายนอกของเราเนาะ ยานิวจะขออนุญาตยกตัวอย่างนะจากหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าสู้ดิวะเขียนโดยนายแพทย์กฤษ Thai เนาะเป็นแพทย์ผู้เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย จากหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าใครได้อ่านก็จะรู้เลยว่า แพทย์ที่เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขามี mental health ที่แข็งแรงมากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวกับภรรยามีชีวิตที่มีความสุขนะ spiritual health ก็แข็งแรงเขาอยากจะเป็นแพทย์ก็ได้เป็นอย่างที่หวังได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบนะ ทุกๆอย่างมันเกือบๆจะดีไปหมดแล้ว แต่ว่าประเด็นก็คือในหน้าหนึ่งของหนังสือนะ พี่หมอกฤษ Thai เขาเขียนไว้ว่าตัวเขาเนี่ย เพิ่งจะรู้ว่า physical health หรือว่าร่างกายของเขาอ่ะมันเปราะบางมากแค่ไหนตอนที่เขารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายไปแล้ว แล้วทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ รู้หรือยัง ทุกคนไม่ไม่ลืมไปใช่ไหมว่า ในการเดินทางที่ยาวนานของชีวิตหนึ่งทุกสิ่งที่เรากำลังจะต้องเดินไปเจอหรือว่าที่มันกำลังจะเข้ามาหาเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ร่างกายอันเดิมอันเนี้ย ของเราในการผ่านทุกๆอย่างไปเนาะ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ลืมว่ามันสำคัญแค่ไหนนะยานิวก็เชื่อว่าทุกคนก็พอจะรู้วิธีดูแลสุขภาพให้ดีได้อยู่แล้วนะ เมื่อมีสุขภาพที่ดีแล้วด้วยมีครบทั้ง สาม อย่างแล้วนะ มี mental health ที่ดี มี spiritual health ที่ดี แล้วก็มี physical health ที่ดี เมื่อเรามีอ่ะเราจะรู้สึกได้เลยนะ ถึงสุขภาวะที่มันเกิดขึ้นทันทีนะ เราจะตื่นมอตื่นนอนมาด้วยความรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะก้าวไปทำอะไรสักอย่างนะ หรือแม้กระทั่งในวันที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยที่สุด มันยากที่สุด เราก็จะยังรู้อยู่ดีว่าเราพยายามอยู่ทุกวันนี้ไปเพื่ออะไรนะ ไม่หลงทางแบบที่ยานิวเคยเป็นนะ และในการเดินทางที่ยาวนานของชีวิตหนึ่งนะ ถ้าเกิดทุกคนก้าวเดินไปพร้อมด้วยสุขภาวะ ยานิวเชื่อว่าทุกๆคนมี potential ที่จะทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้นะ อย่างน้อยที่สุดก็คือสิ่งที่เป็น spirit เป็นความฝันของทุกคนนั่นแหละ และยิ่งไปกว่านั้นนะ ในขณะที่เรามี well being นะ มีสุขภาวะที่ดี มันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาตัวเราโดยที่มันเหนือความคาดหมายไปเลยก็ได้นะ เพราะว่า good things happen when you smile ขอบคุณครับ